EYETA เป็นคนแต่งหน้าเยอะค่ะ อันนี้ก็แต่งเยอะไป <laughs> ถึงแม้ว่าจะแต่งหน้าเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ต้องล้างให้สะอาดหมดจด คลีนซิ่ง สูตรน้ำนะคะ Nivea Micellar Water เขาบอกว่าสามารถลบ makeup ได้สะอาดหมดจดและอ่อนโยนต่อผิว มาดูกันค่ะว่าจะสามารถลบเครื่องสำอางทั้งหน้าแบบเนี้ยได้สะอาดหมดจดจริงไหม สามขั้นตอนง่ายๆกับการทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ชุบ แช่ แช่ วางสำลีลงบนผิวสักครู่นะคะ เพื่อให้พลัง Micellar ดูดซับเครื่องสำอางออกจากผิว แล้วเช็ดเลยค่ะ <laughs> ออกมาแบบ ทั้งคราบทั้งเครือทั้งยวงกันเลยทีเดียว
เทคโนโลยี Micellar เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ ที่ดักจับน้ำมันและเครื่องสำอางสามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางได้หมดจดเลย แต่เขาใสบริสุทธิ์เหมือนน้ำเปล่าเลยนะคะ สะอาดแล้วก็อ่อนโยนไม่ทิ้งคราบมันใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายเลยทีเดียว ไม่มีแอลกอฮอล์ตาเช็ดแล้วรู้สึกว่าผิวเนี่ยไม่แห้งตึงรู้สึกชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรออกซิเจน boost เหมือนได้เติมออกซิเจนเข้าสู่ผิวทุกครั้งที่ใช้ก็เลยรู้สึกนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งตึงค่ะ
เมคอัพเยอะขนาดนั้นยังเช็ดสะอาดได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง cleansing ดีให้สาวๆได้เลือกใช้กันนะคะ